ย้ายกันสู้คนละพรรคนะครับ
จริงเหรอ
อันนี้ล่าสุดเลย
อ่ะแต่เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นยุทธวิธีในการแยกไปเสริมกำลังแล้วรวมกันตีอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูนะคะแต่ช่วงหน้าต้องจับตาดูเรื่องนี้กันหน่อยแน่นอนช่วงนี้เป็นช่วงของฟุตบอลโลกถูกไหมคะที่คนเขาจับตาดูกันมากที่สุดคือเรื่องของการพนันออนไลน์ถามว่าป้องกันได้ไหมช่วงหน้าฟังคำตอบค่ะ
แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทยร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์วัฒนธรรม งดงามยิ่งใหญ่ มรดกไทยสืบสานสัมพันธ์ แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทยร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์พลังแห่งศรัทธาในทุกดวงใจไทยนี่คือแผ่นดินไทยนี่คือแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
นัดสำคัญกำลังจะเริ่มของว่างพร้อมของพร้อมแต่จะนั่งตรงนี้เก้าอี้นำโชค ลุ้นสุดๆพร้อมไหมเชียร์สุดใจไปด้วยกัน
เส้นทางชีวิตผจญภัยไม่เคยราบเรียบ แต่ก็มีเรื่องดีๆให้จดจำเสมอ Ford Everest Generation ใหม่รับมือได้หมดทุกบททดสอบจองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่สิบห้านาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ไปดูกันบ้านไหนเลือกนมข้นหวาน Carnation Plus
เต็มรสนมหอมข้นมันอร่อยกันได้ทุกบ้านเพราะใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์
นมข้นหวานต้อง Carnation Plus
สังเกตความอร่อยสังเกต Carnation
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจมีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
นูทริเวต้า
นูทริไวต้า
เมื่อมีอาการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่ใช้นูทริไวต้าแค่วันละหนึ่งแคปซูลป้องกันการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยานูทริเวต้าจาก
Mega We Care น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวดเราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
สิวปล่อยไว้จะกลายเป็นรอยดำ
ใหม่ Garnier Bright Complete Anti Acne Serum เข้มข้นสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ด้วยวิตามินซีผสาน salicylic acid ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รอยดำดูจางลงใน เจ็ด วัน Bright Complete Anti Acne Serum
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เช้านี้ต้องเติม ไวตามิล มีโปรตีนพร้อมกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด เติมพลังความสดชื่น ลุย เติมพลังทุกเช้าไวตามิล
ได้เวลารวมตัวคอบอล ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกอสลาก พลัส จุดประกายโลกของคุณด้วยสีสันคมชัดทุกอนู แอล จี โอ แอล อี ดี
อย่างที่ทราบกันดีว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงของฤดูกาล